ลอยมาสูบน้ำใส่เลย เดี๋ยวรอให้มันดันรอให้มันดันดีๆสักพัก
ตัดไปเยอะตัดไป
เทียน นี่ก็ลบออกนะ เอาไว้นี่พวงนึง สารนี่พวงนึงคนละพวง
ปลูกแล้วเนี่ยปลูกรดน้ำเลยนะ เดี๋ยว
ไอ้ลูกพี่ออกเร็วเร็ว หน้าเร็ว
เดี๋ยวก็หยิบออกไปใส่วางที่นี่ก่อน
หนาวไม่หาหน้าแล้ว
ถ่ายเพื่อ
บ้านผูกหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็จะมีเล่นเล่นเล่นอาถรรพ์ ดูเลข
สวยงาม
มดจะกัดละนาดละนาดยาย ยาย
ปากบุดี
ปากลายอ่ะ
เฮ้ย เอาไม่ได้ เอาตัวใหญ่ เอามากระเก่ง
แจกทุกแจกทุก
ไม่ได้เลย
เอาพัดเอา
จิ้มน้องเนอะ
จุดมาแล้วตั้งเยอะนะแจกไปเถอะแจกไปเถอะเป็นกำๆเลย3 ดอก 4 ดอกได้ทั้งนั้นแหละ
เอา ได้หมดแล้ว
เอารวมๆไปปักก็ได้
ปักอะไรวะ ปักอะไรดีอ่ะ พอแล้วระดับแล้วดับแล้วเดี๋ยวไปดับตรงนู้น
ปักอะไรปักได้ทุกอย่างเลยปัก วู้ วู้
สามตัวเป๊ะๆเลยไม่ต้องคิดมาก
เน้นเลยเนาะ
โดนเนาะน้อย
สามตัวเป๊ะๆไม่ต้องให้คิดมาก
บดแม่ยกให้แทนให้แล้ว บอกคุณว่าทุกคนแล้ววะ เอารับแล้วก็รับกันแล้ว
ได้กินทูบมาเลยนะ
โอ้ยย้ายแล้วนะ
ปักไหนปักไหนลูก
โอ้ละนาดขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วมาแล้ว มาแล้วเต็มจานเลย อุ้ยครบไหมครบทุกอย่างเลยไหม
ครบไหม
ครบไหมครบ
แดง
โอ้โหมดแดงที่จานตายายแล้วโอ้ครบทุกสิ่งทุกอย่างเลย ทีนี้มาครบเลยลูก
เป่าเทียนละ
โอ้โหหนูจะเป่าเทียน นานมาครบแล้ว มาครบแล้ว เอาลงครบแล้ว
จูเลย
โอ้โหมาแล้ว
เอาจูให้มันกินเลย
มาครบเลย
ขายว่าราคา
เรืออุดมสมบูรณ์ จะขอให้ลูกช้างลงมาสาธุ ขอให้มีโชคมีลาภอุดมสมบูรณ์นะถูกหวยรวยทรัพย์ทุกผู้ทุกคนทุกลานเนี่ย
เข้าสู่บริการรับฝาก
ทำอะไรก็ให้สมความปรารถนาคิดจะไม่ นี้ลงล้าง
อย่างของมันใน100 ไร่แต่ทั้งหมดเลยลูกไร่
สิ่งทุกอย่างทุกอย่าง วางก็ดินก็ยิบลงไปก็ไปวางไปวาง
ส่งไม่หลุด เอออกเงินสดมาให้เนาะ กูอินนะ
ไข่กัน
ยิ้มเลยยิ้มหวานเลย
ไม่เอาแล้ว
เงินนี้ออกอะไร
หนึ่งยิ้มหนึ่งสองสามยิ้มแฉ่งแฉ่ง
ไม่เอา เอาแล้ว
เห็นนะเขา
เธอก็ให้ไหน
ของเหมือนกัน ของพี่ดิของพี่ดิ
คนโบราณเล่าในไห
เพลงอะไรวะ
เอาไว้เนี่ย
เติมไหหนัก
อะไร เรียบร้อยกินเลย
แจกกันไปคนละ จอกก็ได้
เอานะ แม่เป่าลมเลยป่ะ แม่หนูเป็นคนไป
เหล้า องเหล้าหายมันเลี้ยง คนนั้นมันนะ รับ น้ำ น้ำแต่แก้วมา อุ้ย เหล้า
ร้อน
แป้งมาเลย
ตาตา หนูปัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทุบอยู่ข้างล่างอะกระโปรงเธอเดี๋ยวไหม
อะไรไม่
ตรงไหนชี้ เอามือชี้
ไอ้เพนนั่นอ้อยไข่อะ ยังมีอยู่อ้อยไข่อะ
ไฟดูไฟจะโดนขา
โดนไฟสะดุ้งโยง
ดูไฟจะโดนขาปะ
นู่นสารน้อยนู่น
ถ่ายมา
นู่นสารน้อยสารน้อย
แค่เนี้ย
น้ำยายเลือกน้ำที่ทางไว้เต็มเลย นั่งทาแป้งเช็ดตัวยังมีไปดูที่